วันนี้ที่โรงแรมอโนมาแกรนด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลวรรณศิลป์อุชเชนีครั้งที่ แปด จัดโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย คณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เพื่อรำลึกถึงผลงานอันทรงคุณค่าของอาจารย์ประคิณ ชุมสาย ณ อยุธยา ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ หรือกวีนิพนธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือที่รู้จักในนามปากกาอุชเชนี ซึ่งผลงานก่อให้เกิดแรงบันดาลใจแก่ผู้รักงานวรรณศิลป์ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน การเขียนภาษาไทย และเพื่อเปิดเวทีให้แก่ผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะเยาวชนในการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนในเชิงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น เป็นการสืบสานมรดกอันล้ำค่าด้านภาษาไทย ครั้งนี้จัดประกวดโดยไม่กำหนดหัวข้อในสองประเภท คือประเภทบทกวี และประเภทความเรียงเรื่องสั้น มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดรวม เจ็ดร้อยสามสิบสอง ชิ้น ประเภทบทกวีรางวัลชนะเลิศ ระดับนักเรียนผลงานชื่อ หนังสือกำลังจะตาย ระดับประชาชนทั่วไปผลงานชื่อ ศักดิ์ศรีแห่งเซียนแห ส่วนประเภทความเรียงเรื่องสั้น รางวัลชนะเลิศระดับนักเรียนผลงานชื่อ โน้ตเพลงห้องสุดท้าย ระดับประชาชนทั่วไปผลงานชื่อ จุดเริ่มต้น